ฝ้าห้ามยิงตกสะเก็ดห้ามยิงเลือดสาดเด็ดขาดเลยนะ ให้ใช้คำว่าเด็ดขาดนะฝ้ากับกระห้ามรักษาเหมือนกัน เพราะว่าฝ้าเนี่ยกับกระเนี่ยการเกิดมาไม่เหมือนกัน ฝ้าเป็นโรคของความไวโรคของแบบไวทุกอย่าง เป็นโรคของเซลล์ผลิตเม็ดสีอ่ะมันแบบ hyper กระตุ้นง่ายมาก คอมพิวเตอร์มือถือแท็บเล็ตกระตุ้นได้หมด หมายความว่าเจออะไรกระตุ้นก็กางร่มสีดำผึบผับแต่กระไม่ใช่ กระเนี่ยมันต้องแบ่งไปอีกว่าคุณเป็นกระอะไร แต่กระเนี่ยรักษาด้วยเลเซอร์ตอบสนองดีมาก กระตื้นจะรักษาอีกแบบ กระลึกจะยิงอีกโหมด กระเนื้อจะยิงอีกเครื่อง ฝ้าห้ามยิงตกสะเก็ด ห้ามยิงเลือดสาดเด็ดขาดเลยนะ ให้ใช้คำว่าเด็ดขาดนะ เพราะมันมีอยู่ในตำราทุกเล่ม เพราะฝ้ามันเป็นโรคไวต่อต่อสิ่งเร้า อะไรกระตุ้น กระตุ้นด้วย มันตกใจ คุณจะใส่แค่อาทิตย์แรกเท่านั้นแหละ ของจริงฝันร้ายจะมาหลังจากนั้น เพราะฉะนั้นห้ามยิงตกสะเก็ดเด็ดขาดนะ ยิงแบบเลือดซิบยังไม่ได้เลยนะ แต่เอาจริงๆอะความร้อนอะถ้าผิวเรายิ่งบาง แพ้ง่ายเราเราโดนความร้อนนิดนึงมันจะดำไงแล้วทำไมเราต้องเสี่ยง